วันนี้จะพาพี่ๆทุกคนนะครับมาชม Ranger Sport นะครับขับเคลื่อน2ล้อราคา 999,000 บาทนะครับวันนี้มาในชุดแต่งออฟโรดจัดเต็มเลยครับชุดเหล็ก Outlander แล้วก็มีการยก 2 นิ้ว จะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาชมพร้อมกันครับมาดูในส่วนของด้านหน้ากันก่อนเลยนะครับตัวนี้มีการเปลี่ยนกระจังหน้านะครับเป็นตัวของค่ายวิเตอร์นะครับลักษณะรูปแบบนะฮะจะเป็นลักษณะแบบนี้แล้วก็มีเล่นแถบสีนะครับ3สีแบบนี้เลยนะครับไฟ3ดวงนะครับตัวนี้สามารถที่จะเลือกสีเป็นสีขาวหรือสีเหลืองได้นะฮะแล้วก็มีการเพิ่มเติมในส่วนของตัวอะคริลิก ฝากระโปรงนะครับตัวนี้นะครับคำว่า Ranger เนาะนะฮะในส่วนของกระจังหน้านะครับมีไฟในส่วนของ LED นะฮะทั้งสองฝั่งนะฮะอันนี้ก็เพิ่มความชัดเจนเวลาเราขับรถเปิดไฟวิ่งกลางคืนนะครับก็เพิ่มความสว่างชัดเจนขึ้นนะครับ ไฮไลท์สำคัญนะครับในส่วนของตัวด้านหน้าก็คือกันชนหน้าเหล็กนะฮะกันชนหน้าเหล็กตัวนี้จะเป็นของค่าย Outlander นะฮะตัวนี้นะครับ คุณภาพเหล็กนะฮะแข็งแรงแข็งแกร่งเนาะแล้วก็ มีห่วงลากจูงนะฮะสีแดงทั้งสองฝั่งด้วยครับและที่สำคัญครับตัวนี้มีการติดตั้งเพิ่มในส่วนของแข้งนะฮะแผ่นกระแทกใต้ท้องรถนะครับให้อีกหนึ่งชิ้นนะครับเป็นสีแดงแบบนี้เลยเป็นของ Outlander นะครับก็เหมาะสำหรับรถที่ลุยเข้าป่านะแล้วก็ในส่วนของกันชนหน้านะฮะตัวนี้มี ไฟ LED นะครับทั้งสองฝั่งทั้งหมด4ดวงนะครับตัวนี้ก็เป็นไฟตัดหมอกนะฮะไฟหรี่นะครับแล้วก็ไฟวิ่งกลางคืนด้วยนะฮะในส่วนของไฟหน้านะฮะตัวนี้จะเป็นไฟหน้าหลอด LED มาพร้อมกับระบบเปิดปิดไฟหน้าแบบอัตโนมัตินะฮะแล้วก็ในส่วนของครอบไฟหน้าอันนี้เราก็ใส่ให้เรียบร้อยนะครับมีโลโก้ในส่วนของตัว Ranger ติดให้อยู่ด้วยนะครับ มาดูในส่วนของด้านข้างกันครับชิ้นงานต่อไปครับ เรามาเริ่มในส่วนของตัวคิ้วล้อนะครับตัวนี้เป็นขนาด6นิ้วนะฮะดำด้านเป็นลายฟันเฟืองสวยงามแบบนี้เลยครับเนาะตัวนี้สามารถเลือกแบบได้นะครับจะเอาแบบปีหมุดหรือว่าจะเอาแบบเรียบ รันก็จัดให้ได้นะครับในส่วนของตัวคิ้วล้อนะครับมาดูงานในส่วนของช่วงล่างครับนะฮะตัวนี้ชุดใหญ่เลยนะฮะต้องบอกว่าตัวนี้มีการยกขึ้น2นิ้วนะครับนะฮะมีการติดตั้งปีกนกตัวใหม่นะครับของออปชั่นแล้วก็เสริมด้วยเหล็กกันโคลงนะครับเนาะนะฮะแล้วก็ตัว ล้อนะครับล้อกับยางเราเริ่มจากล้อกันก่อนนะครับล้อขอบ20ครับตัวนี้ออฟเซ็ตลบ24นะครับก็เป็นสีดำเงานะครับตัวนี้ของแวมไพร์นะ ลายแม็กเลือกได้ครับอยากได้แบบไหนนะฮะสามารถ request ได้นะครับแล้วก็ตัวยางตัวนี้นะฮะเป็นของค่ายดีเซนตินะครับสเปคยางนะฮะหรือซีรีส์ยางตัวนี้นะครับหน้ายางอยู่ที่275นะครับแก้มยางอยู่ที่55 R20 นะครับเป็นยางประเภท AT นะครับสามารถวิ่งได้ทั้งสองผิวถนนนะครับถนนออฟโรดแล้วก็ on-road ได้นะครับนะมาดูชิ้นงานต่อไปครับ บันไดข้างเหล็กนะครับต้องบอกว่าชิ้นงานตัวนี้นะครับ เพิ่มความแข็งแกร่งดุดันนะครับตัวนี้เป็นของค่าย TWI ครับรูปแบบของเขาจะมีไฟส่องนะครับไฟส่องในส่วนของจังหวะที่เราเหยียบขึ้นนะแล้วก็รูปแบบของเขาเนี่ยอย่างที่บอกครับ เป็นชิ้นงานที่แบบแกร่งดุดันนะครับ นะแล้วก็เพิ่มเติมในส่วนของคิ้วกันศาสตร์นะครับเบ้ารองมือนะฮะในส่วนของตรงนี้อันนี้รันก็จัดให้นะครับแล้วก็ฝาครอบถังน้ำมันอันนี้รันก็จัดให้ครับไฮไลท์ในส่วนของด้านบนเลยนะครับอยากให้ลูกค้าเห็นก็คือตัว rack หลังคาหรือ roof rack นะครับตัวนี้เป็นของค่าย Outlander ดำตัดแดงนะครับนะแล้วก็ที่สำคัญมีไฟ LED ให้นะครับส่องสว่างเวลาเราที่จะใช้งานกลางคืนนะครับนี่ต้องสองฝั่งนะครับตัวนี้สามารถรองรับน้ำหนักนะครับได้ดีเลยเนาะ มาครับมาชิ้นงานต่อไปนะครับในส่วนของด้านท้าย ตัว roll bar เหล็กนะฮะ roll bar เหล็กแขนยาวที่กำลังฮิตนะตอนนี้เลยนิยมนะตอนนี้เลยของค่าย Outlander เช่นเดียวกันนะครับเรามาดูในส่วนของตัว ชิ้นงานกันนะครับตัวนี้ความโดดเด่นก็คือนะครับไฟ LED นะทั้งสองฝั่งเลยนะครับแล้วก็มาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่3นะฮะอันนี้จะเป็นชิ้นงานของ Outlander นะครับตัวนี้เป็นทรงที่กำลังนิยมแล้วก็ฮิตนะตอนนี้นะครับอันนี้ก็ติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับเนาะมาดูในส่วนด้านท้ายเลยนะครับด้านท้ายไฮไลท์กัน ชิ้นแรกเลยกันชนท้ายนะครับกันชนท้ายเหล็กของ Outlander นะครับตัวนี้มาพร้อมกับห่วงลากจูงนะครับห่วงสีแดงแบบนี้ทั้งสองฝั่งนะครับแล้วก็มีไฟ LED ด้วยนะแล้วก็ที่สำคัญตัวนี้ รองรับในการติดตั้งในส่วนของตัวลากจูงให้ด้วยนะสำหรับกันชนของ Outlander นะชิ้นงานใหญ่มากครับดูแล้วแข็งแกร่งแน่นอนเนาะแล้วก็ในส่วนของฝาท้ายนะครับ เสริมด้วยคาดท้ายนะครับที่มีโลโก้ FORD นะครับตัวนี้นะเป็นสีดำเงานะฮะตัดดำด้านสวยมากนะครับแล้วก็เพิ่มเติมนะฮะคำว่า Ranger ในส่วนของด้านท้ายด้วยเป็นตัวสีแดงเพิ่มมิติให้กับตัวรถนะครับสำหรับตัว Ranger Sport ครับด้านท้ายมาพร้อมกับกล้องมองหลังนะฮะมองกล้องมองหลังนะครับตัวนี้เวลาเราใส่เกียร์ถอยก็ โชว์ในส่วนของหน้าจอนะครับแล้วก็ กระบะ ฝาท้ายนะครับตัวนี้มาพร้อมกับระบบ Easy Lift หรือกระบะผ่อนแรงนะครับเปิดปิดได้เบานะแบบนี้เลยก็เหมาะสำหรับสุภาพสตรีนะครับ กระบะ liner ติดตั้งเรียบร้อยนะครับแล้วก็ ไฟท้ายสำหรับตัว Ranger Sport ครับมาพร้อมกับไฟท้ายแบบ LED นะครับแบบครึ่งดวงนะครับตัวนี้นะลักษณะแบบนี้แล้วก็ เสริมด้วยตัวครอบไฟท้ายหล่อๆแบบนี้เลยนะมา เรามาดูในส่วนของตัวรอบรถนะครับตัวนี้ต้องบอกเลยว่าราคาอยู่ที่ 999,000 บาทนะครับวันนี้รันพามาชมในส่วนของชุดแต่งที่เป็นชุดเหล็กแบบนี้นะครับถูกใจพี่ๆทุกคนแน่นอนสำหรับคันนี้นะครับสำหรับลูกค้าที่ สนใจอยากจะได้ชุดแต่งแนวนี้รันก็จัดให้ได้ตามคลิปนี้ได้นะครับมาพูดคุยกันคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะเพิ่มเติมนิดนึงครับในส่วนของด้านหน้าด้านบนนะเพิ่มไฟในส่วนของไฟบาร์นะฮะลักษณะแบบนี้สีดวงอันนี้ก็เพิ่มความ เขาเรียกว่า ความเท่ให้กับตัวรถเพิ่มมากขึ้นนะครับนะไฟสีดวงด้านบนเลยนะครับเนาะสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่อยากใช้ในส่วนของตัว Ranger Sport อยู่อยากได้ในส่วนของ Ranger Sport อยู่นะครับอยากได้ชุดแต่งตามคลิปนี้ก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกับรันได้นะสำหรับรันเองอยู่ที่ Ford RMA สาขากัลปพฤกษ์เรามีชุดแต่งหลากหลายนะครับมาพูดคุยกันได้เนาะติดต่อเข้ามาพูดคุยกันนะครับวันนี้รันต้องขอให้พี่ๆทุกคนนะครับกดไลค์กดแชร์ในส่วนของคลิปของรันเป็นกำลังใจของรันด้วยนะครับเจอกันคลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับ